สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องบัดนี้มากินข้าวยามมื้อแลง กินหยังบัดตี้มื้อนี่เพื่อนน่ะ มีหมูอยู่ตอนหนึ่ง เฮ็ดหลายอยู่แต่ว่าเอาซ้ำนี่ มีไข่ อืม เต้าหู้ไข่ วุ้นเส้น เห็ด กะหล่ำ เห็ดอันนี้พี่น้องเห็ดฟาง กินข้าว มามากินข้าวนำกันพี่น้องบัดนี้ หอมเจียวกระเทียมใส่ วุ้นเส้นถุงหนึ่ง กินกับหลานคนละครึ่ง วุ้นเส้นห่อหน่อยนะ โอ้ยฮ้อน ใส่พริกไทย จวดเลยพี่น้องไปนะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง เมื่อกี้นี่ เมื่อเช้านี่แต่จนฮอดนี่กิน ยำสลัด บ่อยู่ท้อง มาหาข้าวกินบัดเนี่ย หกโมงแลง เห็ดฟาง ใส่เต้าหู้ไข่ไป ห่อหนึ่ง อืม วุ้นเส้นพี่น้อง แซ่บๆให้มื้อแลง กับปกติก็บ่กินค่ำปานนี้ดอก วันนี้ได้กิน คิดพ้อว่ายังบ่ทันได้กินยาก็เลยมากินข้าวอีกซะก่อน ใส่มือในเด้อพี่น้อง มื้ออื่นอยากกินอ่อมไก่ สิไปซื้อไก่มาอ่อมใส่เส้น ตุ้ยกับข้าวเหนียวแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้ออื่นเช้า กินเผ็ดบ่ได้ เป็นหลายโรคหลาย โอ้ยห่ามึงเอ้ยแล้วสิตายตื้มซั่นดอก กรดไหลย้อนเขาก็บ่ให้กินเผ็ด เซามาได้ประมาณเจ็ดแปดเดือน มื้อนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยว เห็นบักพริกจี้เขาเม็ดน้อยๆ โอ้ย ตุ้ยใส่ทางนี้หมดหกเม็ด แสบท้อง แต่ยังบ่ทันออกจากร้านเขา นี่เป็นมาอยู่นี่ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วเนี่ย สิตายญ้อนบักพริก บักพริกเขา อั่น คั่วกินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ โอ้ย กินได้แต่อาหารเบบี แต่ก็ลอยกินอยู่ดอกแนวเผ็ดๆก็ได้ กินยามใดก็ได้เรื่องยามนั้น อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง แต่ว่าข้าวคงสิบ่หมดดอก สิกินแต่อันนี้มา